นี้ยังไงคะจริงๆเรื่อง อย่างเรื่องของสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไป
ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายหมด
ก็อำนาจมันอาจจะซ้ำซ้อนกันค่ะ
นะครับทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าเกิด เจ้าหน้าที่ของรัฐใดๆก็ตามถ้าไม่ได้เข้าไป ในการปฏิบัติงาน เช่นไป สืบ นะครับ ไปหาข่าว ถ้าไปแบบเฮฮา อันนี้ก็ เป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ แต่ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็จะต้องดำเนินการ แต่ตอนนี้เราต้องสอบข้อเท็จจริงก่อนว่า ไปทำอะไรนะ
คืออย่างกรณีนี้
ไม่มีการ เขาเรียกกฎหมายมันต้องเท่าเทียมกันทุกคนมันไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
มันจะสอดรับกับการเรื่องที่นายกรัฐมนตรีประชุมวันนี้ด้วยไหมคะว่าถ้าหากผับเปิดเกินเวลาแล้วเนี่ยอำนาจในการตรวจเนี่ยอาจจะ คือฝ่ายปกครองก็ต้องดูแล
ฝ่ายปกครองก็ดูแลแต่ว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดูแลแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการ หารือกันกับทาง ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยอธิบดีกรมการปกครองด้วยตัวผมด้วยเราก็จะร่วมกันนะครับมีชุดเฉพาะกิจร่วมกันทำงานปฏิบัติการเฉพาะกิจ นะครับ ทั่วประเทศมันก็จะทำให้ ปัญหาว่าเอ๊ะใครจะไปตั้งใจจะไป กลั่นแกล้งใครกันหรือเปล่าหรือว่าไปแบบไป ชิงทำงาน เอาหน้าเอาตาเพื่อให้อีกฝ่ายเดือดร้อนหรือเปล่ามันจะได้หมดไปยังไงก็ต้องทำงานด้วยกันนะครับ ระดับบน ระดับบริหารเนี่ย ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับก็ ผมก็ได้หารือกับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทางเราก็จะต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ก็เป็นพูดง่ายๆก็คือจากนี้ไป ทั้งผู้ว่า กับ ตำรวจ ก็จะประสาน งานกันร่วมมือกันในการที่จะ ทำความสงบเรียบร้อยจัดระเบียบให้กับ สังคม
ท่านรองฮะไอเรื่องที่โซนนิ่งอะฮะใน4จังหวัดนำร่องอะฮะ จะมีความชัดเจนออกมาเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ในอย่างกทมจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างอะครับที่จะให้เปิดยาวอะครับ
คือตอนนี้เนี่ย มันมีรายละเอียดอยู่นะมีแบบพวกสถานบริการที่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วอยู่ในโซนนิ่งด้วย นะครับกับสถานบริการที่มีลักษณะคล้ายใช่ไหม คล้าย สถานกับร้านอาหาร ที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการไอ้ส่วนนั้นเนี่ยเราก็พยายามเดี๋ยวจะต้องหาจุดว่าจะให้เปิดให้ได้ถึงตีสอง ไม่ใช่สถานบริการนะพวกที่ทำมาหากิน นะครับตอนนี้กฎหมายบอกว่าขายเหล้าได้ถึงเที่ยงคืน อันนี้ก็คือช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองก็ขอให้แบบ เขาเรียกอะไรคูลดาว
อืม
กินอาหารนั่งชิลฟังดนตรีฟังเพลงแต่ ไอ้ดนตรีวงก็ไม่ได้แต่ว่าเราขยายเวลาเปิดให้ไม่งั้นเที่ยงคืนต้องปิดใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็นสถานบันเทิงที่ถูกต้องอยู่แล้วอยู่ในโซนนิ่งอันนั้นเราก็จะเปิดให้ถึงตีสี่
จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีใบอนุญาตแต่ว่าเปิดเกินเวลา ไปในตัวแล้วอะไรเงี้ย
อันนั้นก็เปรียบเสมือนร้านอาหารคือถ้าเขาไม่ขาย
อ่า
เหล้าใช่ไหมฮะไม่มีดนตรีเนี่ยเขาก็คือร้านอาหารเขาจะเปิดถึงเช้าเลยก็ไม่มีใครว่า อันนี้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าแบบ ขายเหล้า มันก็ขายได้ถึงเที่ยงคืนนะพูดตรงๆ
อืม
เพราะว่า แต่ว่าตอนนี้ต้องปิดเที่ยงคืนด้วยใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเขาไม่ขายเหล้าเขายินดีให้ความร่วมมือมันก็ เจ๊เก็บตังค์ตอน 5:45 ก็แล้วกันนะ
อืมก็นั่งกินเหล้ากันไปต่อ
ก็ชิวๆไปแต่ไม่มีการขายเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้น นะครับก็สิ่งที่เราต้องการคือ กระตุ้น เศรษฐกิจคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจคือไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวถ้าเขาสามารถขายอาหารเพิ่มได้การจ้างงานของ คน บริกรของ พนักงานของคนทำอาหารของอะไรเนี่ย ก็จ้างเพิ่มได้ 2-3 ชั่วโมงมันก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับพวกเขานะครับเราก็พยายามที่ จะ เน้นในปัญหา ที่ จะต้องแก้ไขให้กับ การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ไอ้เรื่องของ นักท่องเที่ยวอันนั้นก็ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ใน โซนนิ่งอยู่แล้วนะครับท่านนายกท่านก็บอกว่าเราก็ต้องดูเหมือนกันเพราะนักท่องเที่ยวไม่เหมือนพวกเรานักท่องเที่ยวแบบมาจาก ตะวันตกเนี่ยเขากินข้าวเย็นที 4 ทุ่ม นะถ้าเกิดเราไปจำกัดว่าให้เปิดแค่ เที่ยงคืน เขาก็สั่งอาหารได้นิดเดียว ใช่ไหมฮะถ้าเราเปิดไปถึงตี 4แต่ถ้าอยู่ในโซนนิ่งมีการควบคุม มีใบอนุญาตถูกต้องแล้วก็เปิดถึงตี 4ได้
อืม
นะมันเปิดไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันมีกฎหมายครอบอยู่เราก็พยายามจะปล่อย คลายตัวให้มากที่สุด ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง เรารับโจทย์ของท่านนายกมาแล้ว รับบัญชาท่านนายกแล้วก็ได้หารือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เราก็จะมาทำ ร่างประกาศกฎกระทรวง
อืม
ให้สอดคล้องกัน นะครับทุกอย่างมันมีกฎหมายคุมอยู่ผมก็นึกว่าโอ้โห กระทรวงมหาดไทยเราถ้ารัฐมนตรีสามารถขยับเวลาได้เอง
อืม
มันก็ง่ายหน่อย เราก็รับผิดชอบเองแล้วก็ประกาศเองแต่มันไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเป็นการใช้กฎกระทรวงกฎกระทรวงก็ต้องมาเข้าครม.ต้องผ่านกฤษฎีกาต้อง ประกาศในราชกิจจานุเบกษามันก็เป็นการจริงๆก็คือเป็นการ ควบคุมให้เกิดขั้นตอนเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงต้อง ผ่อนทางนี้ไปก่อนในขณะเดียวกันทางกระทรวงมหาดไทยก็กำลังจะ เสนอเป็นพรบอาจจะแก้ยังไงให้อำนาจผู้ว่า ประกาศโซนนิ่งประกาศเวลาเลยไหมแต่อยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง ผมก็เห็นด้วยนะ โอ้แค่ ขยายเวลาเปิดขยายเวลาปิดเนี่ย ต้องไปถึงขั้นแก้กฎหมายนี่ผมว่าอย่างนี้ประเทศมันก็ จะกระตุ้นเศรษฐกิจเลยด้านการท่องเที่ยวลำบากเดี๋ยวดู ตรงไหนทำได้เราทำนะครับ
ท่านรองฮะอีกแต่ขออีกประเด็นนะครับตอนนี้ฮะ
เหงื่อตกเลยถามคำถามพวกนี้
ไอ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะฮะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะฮะในฐานะพรรคร่วมเนี่ยเราจะสนับสนุนนโยบาย
พรรคร่วมรัฐบาลต้องปฏิบัติตามนโยบายของ รัฐบาล งั้นเป็นพรรคร่วมได้ยังไงใช่ไหมถ้ารัฐบาล อย่างกรณีนี้เป็น นโยบายของพรรคแกนนำด้วย ซึ่งเขาก็จะต้องมีการไปประชุมไป หา อะไรหางบประมาณ หาวิธีการ ซึ่งกว่าจะมาถึงคณะมนตรีเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการทั้งหลายมาแล้วเราก็มีหน้าที่จะต้องให้การสนับสนุน โอเคไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
ร้อนนิดหน่อยวิ่งมา
ประเด็นแรกอะไร